สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องratbangna Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มากับน้ำยาล้างเบรกนะ หลายๆคลิปที่ผมทำเกี่ยวกับเบรกไปนะครับผมก็จะพูดถึงน้ำยาล้างเบรกตัวนี้ แต่ผมไม่ได้เอามาใช้นะครับก็จะมีเพื่อนๆถามมาว่าน้ำยาล้างเบรกมันคุณสมบัติอย่างไรและใช้อย่างไรนะครับวันนี้ก็เลยจะมาทำให้ดูนะครับว่าน้ำยาล้างเบรกใช้อย่างไรนะครับ เนี่ยถ้าซื้อมามีประโยชน์อย่างไรนะครับมาดูกันครับผมวันนี้จะมาเปลี่ยนเบรกให้ดู พอทุกทีหลายๆคลิปผมก็จะใช้พวกใช้แฟบล้างเอาแบบบ้านๆนะครับผมก็จะเน้นแบบบ้านๆง่ายๆนะครับทำง่ายๆวันนี้ก็มาใช้น้ำยาล้างเบรกแล้วกัน ตามที่ขอมานะครับว่าว่ามันจะดีขนาดไหนนะครับ อันดับแรกมาถอดเบรกก่อนเลย นี่มาดูใกล้ๆนะครับ เรื่องน้ำยาล้างเบรกนะ มาดำสกปรกนะครับทุกที่ผมจะใช้พวกแฟบล้างนะครับแต่น้ำยาล้างเบรกก็คือฉีดไปได้เลย ฉีดไปเลยนะครับฉีดไว้แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับแล้วก็มาฉีดอีกล้างอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ผ้าสะอาดนะครับผ้านุ่มๆเช็ด โดยไม่ต้องล้างออก มันเป็นแบบสเปรย์แห้งไวนะครับผมถอดผ้าเบรกออกมาก่อนนะ มันจะได้ซอกซอย เข้าทั่วถึงนะครับ มันล้างคราบน้ำมันคราบจาระบีได้หมดเลยนะครับให้ดูนะ เขย่านิดนึง แล้วก็ทิ้งไว้ พวกนี้มันไม่กัดยางนะครับไม่ต้องกลัวมันจะกัดนะ ฉีดไปได้เลย ปล่อยไว้แป๊บหนึ่งสักประมาณสักหนึ่งถึงสองนาทีนะครับให้มันกัดนิดนึง ปล่อยไว้แป๊บหนึ่งแล้วมาฉีดล้างอีก อ่าเนี่ยนะครับเราก็จะไปเห็นนะว่ามันเป็นสเปรย์ที่แห้งไว ฉีดแล้วแป๊บเดียวแห้งเลย เนี่ยเราเอาผ้าซับๆเห็นนะ พวกเขม่าพวกฝุ่นผ้าเบรกอะไรฝุ่นต่างๆหลุดออกหมดเลย สะอาดเลยนะครับอย่างนี้ รอบๆนี่สะอาดเลย เพราะอย่างไอ้ที่เป็นแฟบใช่ไหมก็สามารถใช้ได้เหมือนกันก็ล้างทำความสะอาดนะครับแต่บางคนอาจจะกลัวเรื่องขึ้นสนิมนะครับสำหรับตัวนี้ก็ไม่เป็นสนิมนะครับสำหรับตัวนี้ฉีดแล้วไม่เป็นสนิมแล้วก็ล้างทำความสะอาดได้ดีด้วย อ่าที่ผมเคยไปบอกนะว่าสามารถใช้ได้ตัวนี้ก็ได้หรือจะล้างแฟบก็ได้นะครับอันนี้ก็ลองไปตัดสินใจเอาสำหรับใครที่ต้องการความสะดวกสบายไม่ต้องมานั่งขัดนั่งล้างอะไรก็ฉีดตัวนี้เลย ฉีดเข้าไปได้เลยนะครับ คราบน้ำมันคราบจาระบีก็จะหลุดออกหมด ใสสะอาด หลังจากแห้งเสร็จเราก็มาใส่ผ้าเบรกได้ตามเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะกดลูกสูบเข้าไปก่อน อันนี้ดูตัวอย่างอันนี้แล้วกันอ่ะ นี่ผ้าเบรกนะดูฝุ่นนะ อ่ะผมจะฉีดให้ดู นี่นะไม่ต้องมานั่งขัดล้างนะครับใสสะอาดเลย ก็ประโยชน์ของสเปรย์ล้างเบรกนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสามารถใช้พวกเกี่ยวกับคลัตช์เกี่ยวกับเบรกอะไรได้หมดนะครับเพราะมันไม่ทำลายพวกซีลยางหรือลูกยางอะไรไม่กัดยางพูดง่ายๆไม่กัดยางฉีดได้เลย เพราะบางตัวเหมือนเป็นพวกทินเนอร์หรืออะไรมาล้างมันจะกัดยางนะครับสำหรับตัวนี้ทำความสะอาดได้ดีและไม่กัดยางนะครับผมมาตอบให้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามมานะครับ คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ